สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับช่อง Panita ป้าอ้อน Aonna Norway นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ คลิปนี้มาทำเค้กแครอททานกันนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีประมาณนี้นะคะ เป็นของหาไม่ยากนะคะ แล้วก็มีวิธีทำง่ายๆ เช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นเรานำถั่ววอลนัทนะคะ เอามาปั่นให้ละเอียดนะคะ หรือใครจะเอาไปทุบก็ได้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเรานำผลส้มที่เราขูดเอาแต่ผิวนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเราเอาผิวมะนาวเหลืองนะคะ เอามาขูดแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ผิวมะนาวนะคะ เอาไว้แต่งกลิ่นเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วแครอท สองร้อยห้าสิบ กรัม หรือประมาณ ห้า หัวนะคะ เราก็เอามาขูดแบบนี้ค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัม เสร็จแล้ว ส้มที่เราขูดเอาแต่ผิวเราเอามาคั้นเอาน้ำไปใช้แต่งรสนะคะ มะนาวก็เช่นเดียวกันค่ะ หลังจากที่เราขูดเอาแต่ผิวไปใช้ เราบีบเอาน้ำไปใช้ด้วยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เตรียมส่วนประกอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำลงมือทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนประกอบก็มีไข่สี่ฟอง แป้งสาลีอเนกประสงค์อะไรพวกนี้นะคะ ตามที่ป้าอ้อนลงรูปไว้ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ มามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราร่อน ร่อนแป้งนะคะ ผสมของแห้งทุกอย่างเลยนะคะ เช่นพวกผงฟู อะไรพวกนี้นะคะ เราร่อนทุกอย่างไว้ในแป้งเลยค่ะ ต่อมาเรามาทำในส่วนของเหลวนะคะ เราก็ตอกไข่ลงไป ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ แล้วเราก็นำมาตีนะคะ ตีจนน้ำตาลละลายหรือตีให้เข้ากันได้ดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำส้มที่เราคั้นลงไปนะคะ เสร็จแล้วใส่แครอทลงไปค่ะ แครอทที่เราขูดไว้ค่ะ ใส่ผิวส้มลงไปค่ะ ใส่ผิวส้มผิวมะนาวลงในขั้นตอนนี้เลยนะคะ เติมถั่ววอลนัทลงไปค่ะ เติมแป้งที่เราร่อนไว้นะคะ ร่อนของแห้งรวมกับแป้งใส่ลงในขั้นตอนนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเตรียมใส่พิมพ์ไปอบกันเลยค่ะ เห็นไหมคะขั้นตอนไม่ยากเลยนะคะ ตีเสร็จตามที่อธิบายแล้วก็ใส่พิมพ์ใส่ถาดไปอบเลยนะคะ ก่อนอบก็เปิดเตาอบร้อนรอไว้ก่อนนะคะ ใช้ความร้อน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศานาน สามสิบ นาทีนะคะ เมื่อครบ สามสิบ นาทีแล้วใช้ไม้แหลมจิ้มตรวจสอบว่าเค้กสุกหรือยัง เค้กสุกแล้ว เราก็นำมาพักให้เย็นนะคะ เรานำมาพักให้เย็นแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะนำเค้กไปแต่งหน้านะคะ ส่วนประกอบที่เราใช้แต่งหน้าเค้กก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรานำครีมชีสนะคะ เอามาผสมกับเนย เราก็ตีให้เข้ากันนะคะ เนยนี้คืออุณหภูมิห้องนะคะ จะออกลักษณะเหลวนิดๆนะคะ หรือออกลักษณะนิ่มหน่อยๆนะคะ เติมน้ำมะนาวลงไปผสมในช่วงนี้เลยค่ะ ใส่กลิ่นวานิลาลงไปนะคะ หรือน้ำตาลกลิ่นวานิลานะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปค่ะ พยายามใช้มือคนก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปใช้เครื่องตีอีกครั้งนะคะ เราแบ่งครีมอีกนิดหน่อยนะคะ เพื่อจะไปผสมสี สีเหลืองกับสีแดงให้เป็นสีส้มสีแครอทนะคะ แล้วเราก็เอาส่วนสีขาวมาแต่งหน้าเค้กแบบนี้นะคะ แต่งให้ทั่วถาดหรือทั่วพิมพ์ที่เราอบไว้นะคะ เกลี่ยให้ทั่วค่ะ เป็นเค้กที่ไม่ต้องการความสวยงามนะคะ เราตกแต่งตามใจชอบแบบนี้นะคะ เรานำครีมที่เราผสมสีไว้นิดหน่อย เราก็มาแต่งเป็นลวดลายอะไรที่ตามเราชอบนะคะ ตกแต่งด้วยแครอทชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อแสดงให้รู้ว่าอันนี้คือเค้กแครอทค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อนๆ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ